ปัญหาแป้งขาดตอนพรูฟนะเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยมากสำหรับคนทำครัวซองมือใหม่เดี๋ยววันนี้แม่แหววพาไปดูนะคะสามสาเหตุหลักๆนะที่ทำให้เกิดแป้งขาดตอนพรูฟนะคะสาเหตุแรกก็เกิดจากโครงสร้างแป้งนะที่ไม่แข็งแรงอาจจะเป็นแป้งที่เราใช้โปรตีนต่ำไปหรือว่าเวลาที่เราตีแป้งนะคะเราตีแป้งไม่พออันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แป้งขาดได้นะคะอย่างสาเหตุที่สองก็คือเนยแตกนะบางทีเวลาที่เรารีดเนยอะค่ะเนยมันไม่พอดีเวลาเรารีดไปแล้วเกิดเนยแตกเป็นเหมือนก้อนหินแตกเป็นก้อนก้อนก้อนแบบนี้เวลาที่เราตัดแล้วเราพูฟอะค่ะบริเวณที่เนยแตกนะมันจะชอบทำให้ตัวแป้งครัวซองของเรานะคะขาดตอนพูฟได้หรือว่าสาเหตุที่สามนะคะเกิดจากการที่เราพักแป้งไม่พอนะคะเพื่อนๆบางคนคือแบบว่าเรารีบเกินไปเนาะเรารีบรีดแล้วเราก็รีบตัดแล้วก็รีบม้วนนะคะเพื่อที่จะพูฟนะตอนที่เรารีดก็ไม่มีปัญหาตอนที่เราตัดม้วนครัวซองของเราก็ดูสวยงามดีแต่ว่าตอนเราพูฟนะคะตรงนี้ก็คือแป้งครัวซองมันขาดเนาะสาเหตุก็คือเกิดจากที่เราพักแป้งไม่พอนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือสามสาเหตุหลักๆนะที่ทำให้แป้งครัวซองของเรานะคะขาดตอนพูฟเพื่อนๆนะคะลองเอาไปปรับกันดูนะว่าสาเหตุเกิดจากตรงไหนก็ไปแก้ตรงนั้นนะคะและสำหรับใครเนาะที่อยากจะทำครัวซองสวยๆนะคะสามารถที่จะมาจอยในคลาสเรียนทำครัวซองกับแม่แหววได้นะซึ่งเป็นคลาสเรียนทำครัวซองสูตรทำขายในร้านมิชลินสตาร์นะคะรับรองว่าสูตรอร่อยทำครัวซองออกมาใครได้ทานต้องติดใจในรสชาติอย่างแน่นอนค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ